เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับมีสินค้าแบรนด์ใหม่เข้ามานะครับ เป็นแบรนด์ Swim Deer นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ HD Pro สามคูณสามสิบ ไอ อาร์ นะครับ ตัวนี้กล้องเล็งนะครับ ระดับ HD นะครับอ่าเลนส์ระดับ HD นะครับ สมาชิกนะครับอ่าเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ สมาชิกนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นกล้องยิงไวนะครับ อ่านี่นะครับ หน้าเลนส์ตัวนี้หน้าเลนส์ค่อนข้างใหญ่นะครับสามสิบมิลนะครับ มองง่ายสบายตานะครับอ่าท่อก็เป็นท่อสามสิบมิลนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าโอเคนะครับ สวยงามนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็ที่แปลกใหม่ เลยก็คือราง Picatinny นะครับยี่สิบมิลนะครับ หรือรางยี่สิบมิลนะครับ เอาไว้ติดกับเลเซอร์อุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับเลเซอร์ไฟฉายนะครับ อุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ สามารถติดได้เลยนะครับ ตรงนี้ จะมีมาให้นะครับ ผมราง Picatinny นะครับยี่สิบมิลนะครับ ตรงนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ ก็สามารถปรับสายตาได้นะครับ สมาชิกนะครับ สวยมากนะครับตัวนี้นะครับ เลนส์ระดับ HD นะครับตัวนี้นะครับ ภูมิใจนำเสนอเลยนะครับสำหรับกล้องตัวนี้มีไฟนะครับ มีไฟสีแดงนะครับ ปรับได้หกระดับนะครับ ความสว่างอยู่ที่หกระดับนะครับ สมาชิกนะครับ การปรับบนล่างซ้ายขวา เป็นแบบปรับในนะครับโอ้โหสกิลถี่มากเลยนะครับ สมาชิก นี่นะฮะ สเกลค่อนข้างถี่มากเลยนะครับสำหรับแบรนด์นี้นะครับ เป็นแบรนด์น้องใหม่นะครับ อ่าสวยงามนะครับผมอ่านี่นะฮะ ปรับเสร็จก็ปิดแบบนี้นะครับ สมาชิก ตัวนี้สามารถกันน้ำได้นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าจะเป็นกล้อง fix ตายตัวนะครับ ซูมอยู่ที่สามเท่านะครับ ระยะการมองเห็นนะครับก็ อยู่ที่ห้าเมตรนะครับ ถึงประมาณสี่สิบเมตรนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ อ่านี่นะครับ เพิ่มเติมก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นเลข serial number ของกล้องนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้อัดแก๊สไนโตรเจนนะครับ ไล่อากาศมาเรียบร้อยแล้วนะครับ กันฝนกันฝ้านะครับ กันน้ำนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ เล็กมากนะครับ ตรงนี้นะครับอ่า โอเคนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาชมเส้นเล็งกันนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเส้นเล็งสวยมากนะครับ อ่าจะมิลดอทนะครับเผื่อกระสุนได้นะครับเผื่อกระสุนตกได้นะครับ สมาชิกนะครับ เส้นเล็งมีไฟนะครับ สมาชิก อ่านี่นะฮะ นี่นะครับ ปรับความสว่างได้หกระดับนะครับ อ่าไฟก็ลักษณะดังภาพเลยนะครับ แล้วก็กล้องเล็งตัวนี้นะครับ เข้าตาไวมากนะครับ สมาชิกนะครับ นี่นะฮะ เข้าตาไวมากนะครับ เป็นกล้องยิงไวนะครับ สมาชิก อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปชมของแถมกับราคากันนะครับ ว่าตัวนี้นะครับมีของแถมอะไรบ้างแล้วก็ราคาเท่าไหร่นะครับ สมาชิกนะครับ ตัวนี้นะครับก็ หนึ่งเลยนะครับ ก็จะเป็นกล่องนะครับ ที่แถมมาให้นะครับ บรรจุอย่างดีนะครับ นี่นะครับ อ่า อย่างดีนะครับ แบบนี้นะครับ ผมด้านในนะครับ แล้วก็ของแถมนะครับ ภายในกล่องนะครับ ก็จะมีนะครับ ข้อมูลกล้องนะครับ ตัวนี้นะครับอ่านี่นะฮะ ตัวนี้ น้ำหนักจะอยู่ที่นะครับสองร้อยห้าสิบกรัมนะครับ แค่สองขีดครึ่งเองนะครับ ตัวนี้นะครับ ความยาวจะอยู่ที่หนึ่งร้อย ยี่สิบเจ็ดมิลนะครับ ตัวนี้นะครับอ่า โอเคนะครับผม แล้วก็ของแถมเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีนะครับผ้าเช็ดเลนหนึ่งผืนนะครับ ฝากระดกนะครับ แบบ pop-up นะครับ แถมด้านหน้านะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นฝาปิดแบบนี้นะครับ เพื่อนๆ นี่นะครับ เวลาใส่ก็จะแบบนี้นะครับ อ่าโอเคนะครับ ของแถมเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีนะครับขาจับรางนะครับ แบบ สิบเอ็ด มิลนะครับ มีทรงสูงทรงเตี้ยนะครับ แล้วก็มี ยี่สิบ มิลทรงสูงทรงเตี้ยนะครับ สามารถเลือกได้หนึ่งแบบนะครับ อ่าแล้วก็ประแจ L แถมให้นะครับ แล้วก็ทางร้านจะแถมระดับน้ำตั้งกล้องให้ฟรีนะครับ อันนี้ทางร้านแถมให้นะครับ สำหรับราคานะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท รวมจัดส่งฟรีนะครับ ย้ำราคานะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท รวมจัดส่งฟรีแบบโอนนะครับ เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะครับ หากท่านไหนนะครับสนใจนะครับสั่งซื้อสินค้านะครับแบรนด์ Swim Deer นะครับ แอดมาที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับผม ไอ ดี ไลน์ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับผม สำหรับวันนี้รีวิวนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ